โดยปกตินะครับการจัดการด้านสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิอากาศที่ให้ลูกวัวอยู่เนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นให้ลูกวัวอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงของทั้งอุณหภูมิและความชื้นมากนักนะครับเพราะว่าลูกวัวหลังจากคลอดออกมาแล้วเนี่ยครับยังมีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมภายนอกได้ไม่ดีมากนักนะครับโดยปกติก็จะแนะนำให้ลูกวัวอยู่ในอุณหภูมิที่อบอุ่นนะครับไม่ร้อนหรือก็ไม่เย็นจนเกินไปแล้วก็พยายามลดการโกรกของลมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิภายนอกนะครับ สภาพอากาศอย่างบ้านเราเนี่ยครับที่มีความร้อนแล้วก็ความชื้นร่วมด้วยเนี่ยส่งผลกระทบต่อลูกวัวได้2ด้านข้อแรกเลยนะครับก็คือการที่ตัวสภาวะอากาศนะครับมีความเปลี่ยนแปลงกันไปในแต่ละวันโดยเฉพาะในช่วงการเปลี่ยนผ่านของฤดูนะครับอาทิเช่นการเปลี่ยนจากฤดูร้อนมาเป็นฤดูฝนหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในช่วงการเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับซึ่งจะทำให้ลูกวัวมีการปรับตัวได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จะส่งผลให้เกิดความเครียดตามมาซึ่งความเครียดเนี่ยครับก็จะเป็นตัวตั้งต้นให้เกิดการติดเชื้อและการเจ็บป่วยของลูกวัวได้ครับดังนั้นมีโอกาสสูงมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงรอยต่อตรงนี้ที่ทำให้ลูกวัวเริ่มแสดงอาการของการติดเชื้อเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจนะครับพูดง่ายๆก็คือทำให้เกิดอาการปอดบวมเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับโดยปกติเชื้อโรคที่ทำให้เกิดอาการปอดบวมเนี่ยครับเป็นเชื้อโรคที่เราพบได้อยู่แล้วนะครับในทางเดินหายใจส่วนต้นของลูกวัวเองครับดังนั้นเมื่อมีสิ่งเร้าเป็นความเครียดจากการเปลี่ยนของอุณหภูมิกลับไปกลับมาเนี่ยครับเราพบว่าส่งผลให้ภูมิคุ้มกันของลูกวัวเนี่ยครับลดต่ำลงแล้วก็จะส่งผลให้เกิดการติดเชื้อจากเชื้อฉวยโอกาสเหล่านี้ครับเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้ครับอาการสำคัญที่เรามักพบนะครับลูกวัวจะมีสารคัดหลั่งนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจครับหลักๆที่เรามักพบก็คือลูกวัวจะมีน้ำมูกแล้วก็น้ำตาค่อนข้างเยอะขึ้นมากว่าปกติครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มแสดงอาการของการหายใจที่ถี่มากขึ้นหรือว่าสั้นลดลงนะครับซึ่งเป็นการแสดงออกของร่างกายว่าระบบทางเดินหายใจเนี่ยครับมีการทำงานที่แย่ลงแล้วครับการดูแลเบื้องต้นเนี่ยครับก็แนะนำให้ติดต่อสัตวแพทย์ให้เร็วที่สุดเลยครับเพราะว่าเมื่อมีการติดเชื้อเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจแล้วเนี่ยครับผลที่ตามมาเนี่ยครับค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็มีการพัฒนาของโรคให้มีความรุนแรงขึ้นได้ค่อนข้างไวครับดังนั้นแนะนำให้ติดต่อสัตวแพทย์เข้ามาทำการดูแลเพื่อรักษาภาวะต่างๆดังกล่าวให้เร็วที่สุดครับส่วนข้อ 2 ก็คือสภาวะอากาศแบบบ้านเราเนี่ยครับเอื้อให้เกิดการเจริญของทั้งตัวเชื้อโรคนะครับรวมถึงตัวพาหะต่างๆที่จะมีส่วนช่วย ในการนำเชื้อโรคได้ค่อนข้างมากครับอาทิเช่นกลุ่มแมลงหรือกลุ่มเห็บต่างๆนะครับก็จะทำให้ตัวลูกวัวเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะสัมผัสกับเชื้อโรคมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นการจัดการนะครับที่เหมาะสมเพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากการเกิดความผิดปกติรวมถึงการติดเชื้อการป่วยเป็นโรคต่างๆเนี่ยครับในกรณีที่ลูกวัวจำเป็นที่จะต้องอยู่ในอุณหภูมิร้อนชื้นแบบบ้านเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่มีการต่อเชื่อมหรือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมและอุณหภูมิอยู่เยอะๆนะครับอันที่เช่นในช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูเนี่ยครับแนะนำให้พยายามจัดการนะครับให้ลูกวัวได้รับผลกระทบนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิให้น้อยที่สุดนะครับอาทิเช่นถ้าเกิดบังเอิญอยู่ในฤดูร้อนมากๆอาจจะแนะนำให้มีการติดพัดลมเพื่อช่วยระบายอากาศภายในโรงเรือนนะครับส่วนในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิช่วงฝนตกไปสู่ฤดูหนาวซึ่งอาจจะมีลมพายุลมโกรกรุนแรงนะครับก็แนะนำให้ลูกวัวนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการลมโกรกเนี่ยครับลดลงอาจจะเป็นการติดแผงกั้นนะครับหรือว่าการกั้นแสลงต่างๆครับก็จะช่วยได้ครับ ในกรณีของพาหะต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการส่งผ่านเชื้อนะครับและทำให้เกิดการกระจายของเชื้อโรคภายในฟาร์มนะครับตัวหลักๆที่สำคัญเลยก็อาทิเช่นยุงริ้นหรือว่ากลุ่มเห็บต่างๆเนี่ยครับก็แนะนำให้ทำการดูแลให้โรงเรือนมีความสะอาดอยู่เสมอนะครับกลุ่มที่เป็นสัตว์ดูดเลือดกลุ่มยุงหรือว่าริ้นเนี่ยครับก็สามารถป้องกันได้โดยการติดมุ้งนะครับบริเวณรอบๆโรงเรือนนะครับร่วมกันกับการใช้ยาเพื่อกำจัดแมลงในบริเวณโรงเรือนถ้ามีแมลงพาหะอยู่ปริมาณมากๆนะครับส่วนการจัดการด้านกลุ่มเห็บนะครับที่สามารถเป็นตัวที่กระจายเชื้อโรคได้เหมือนกันนะครับก็แนะนำให้พยายามดูตามตัวของสัตว์เสมอนะครับว่ามีเห็บหรือว่ามีกลุ่มสัตว์ดูดเลือดต่างๆอยู่บนตัวหรือเปล่านะครับถ้าเยอะเกินไปก็แนะนำให้ใช้ยาที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยครับสามารถกำจัดเห็บต่างๆพวกนี้ได้ครับ